สวัสดีค่ะ มาพบกันใน อี พี ที่สองนะคะสำหรับการเดินทางจากเมืองศรีนาคา ซึ่งเป็นเมืองหลวงของแคว้นแคชเมียร์และจัมมูนะคะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ Sonmarg นะคะ จาก อี พี ที่แล้วเนี่ยเราเหลือระยะทางประมาณ ห้าสิบกิโลเมตรนะคะกว่าจะไปถึง
ห้าสิบกิโลเมตรนะคะ
Sonmarg นะคะสำหรับเส้นทางนี้นะคะ ก็สมบุกสมบันพอสมควรเลยนะคะ แต่ว่าวิวทิวทัศน์สองข้างทางเนี่ยทำให้เราละสายตาไม่ได้เลยนะคะ ตั้งแต่เทือกเขาหิมาลัยแล้วก็มีป่าสนซึ่งสวยงามจริงๆเลยนะคะ สองข้างทาง
อ่าถ้าเป็นช่วง high season นะคะที่ อ่าฤดูกาลของการท่องเที่ยวเยอะๆที่มีหิมะปกคลุมหนาแน่นนะคะก็จะเป็นประมาณเดือนมกราเดือนกุมภานะคะหิมะจะปกคลุมสองข้างทางแล้วก็อ่าบนท้องถนนด้วยนะคะ
ถ้าเรามาในช่วงตรงฤดูกาลมกรากุมภานะคะ หิมะก็จะขาวโพลนทั่วทุ่งไปเลยนะคะ แล้วก็มีหลายทริปเหมือนกันที่นักท่องเที่ยวไปเจอพายุหิมะนะคะ ทำให้ติดอยู่ที่สนามบินศรีนาคา เพราะว่าไม่สามารถที่จะทำการบินได้นะคะ เนื่องจากมีพายุหิมะหนักถล่มลงมานะคะ ก็เป็นหลายครั้งหลายคราวที่นักท่องเที่ยวก็เจอแบบนี้เหมือนกันนะคะ
รถที่พานักท่องเที่ยวไปยัง Sonmarg ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็น
รถ
รถเทมโปนะคะอ่าซึ่งเป็นลักษณะคล้ายๆกับรถตู้แต่จะมีความแบบ
เทมโป
อ่าสมบุกสมบันกว่านะคะเพราะว่าสังเกตเส้นทางก็จะเป็นเส้นทางขึ้นเนินเขามี
เนี่ยนะคะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ รถเทมโป
อ่ามีหลุมมีบ่ออะไรรถมันก็จะมีความยืดหยุ่นมีความแข็งแรงมากกว่านะคะ
แล้วก็สมบุกสมบัน ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ที่เราไปนั่นก็คือถนนก็ไม่ได้คล่องตัวสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่มีทางแคบๆ มีภูเขานะคะ ซึ่งเหมือนกับว่าเขาต้องเจาะภูเขาเพื่อทำเส้นทางออกไปในในบางเส้นทางที่เราไปอะนะ เราก็เดินทางกันไป แปดสิบ กิโลเมตรนะคะ แต่ว่าใช้เวลาเกือบเกือบทั้งวันเลย ซึ่งขับด้วยความเร็วก็ไม่ได้นะคะ เนื่องจากระยะทางก็เป็นหลุมเป็นบ่อ แล้วก็สองข้างทางก็คือเป็นโค้งแล้วมี เนินเขาขึ้นไปตามรูปนะคะ ซึ่งก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ อาจจะดูอันตรายแต่ก็สำหรับนักผจญภัยก็รู้สึกว่าสนุกตื่นเต้นเร้าใจดี ไม่ว่าจะเป็นวิวข้างทางหรือการนั่งรถไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วรถที่นี่นะคะ ก็เป็นรถที่ ไม่มีแอร์ไหม ส่วนใหญ่เท่าที่เห็นนะคะ ก็จะเปิดกระจกรถกัน แล้วก็ รับลมรับแดดรับฝุ่นอะไรกันหมดเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่ารถที่นี่มีแอร์เลยไหม หรือว่าเป็นวัฒนธรรมที่ต้องขับรถแล้วเปิดกระจกไปด้วยนะคะ นี่ก็ไม่แน่ใจเนาะ อืม นี่นี่นะคะ ดูทางที่ไปนะคะ ก็จะเป็นทางแคบๆ อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นกำแพงหิมะนะคะ แล้วบางครั้งก็คือมันถล่มลงมาปิดทางทำให้การเดินทางก็ต้องปิดไปด้วย เรียกว่าใช้เส้นทางนี้ไม่ได้เลย ก็ต้องรอ คนหรือว่าพนักงานก็มาเคลียร์หิมะแล้วเปิดทางให้ใหม่นะคะ ในช่วงที่มันเป็น high season ของที่นี่นะคะ หิมะตกหนักๆนะคะ จะเห็นว่าคนอินเดียที่นี่นะคะ ขับรถเก่งกันมากเลยนะคะ ทั้งทางลาดทางชันทางรถติด ในเมืองนี่คือรถติดมากนะคะ แต่คนขับรถของเรานี่คือ ก็ขับไหลตลอดไม่มีติดนานเลยนะคะ ช่องแคบๆนี่คือแทรกซ้ายปาดขวากันแบบโอ้โห สนุกสนานคือขับรถเก่งมากนะคะ
อืม ใช่ค่ะ บางช่วงนะคะ คือเรานั่งข้างๆเนี่ยมองเห็นแล้วว่าเฉียดกันนิดเดียวไม่ถึงสิบเซนคือแบบ
นิดเดียวอืม ก็สามารถขับไปได้นะคะ
อืมใช่
แล้วที่พีคสุดก็คือวันนั้นคือไปเดินตลาดแล้วก็มีอุบัติเหตุรถชนเขาชนกันปุ๊บ รถก็บุบไปนิด ไม่มีการเรียกประกันแต่อย่างใด ชนเสร็จก็คือพูดกันภาษาอินเดียเสียงดังสองสามที แล้วก็แยก
อืม
กลับรถกลับบ้านกันไปปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ
เหมือน เหมือนประมาณเกิดเหตุปุ๊บ เปิดกระจก
ปุ๊บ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 
เปิดกระจกตะโกนปุ๊บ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 แล้วก็แยกย้ายไป
จากกันไปเลย เออ จบง่ายไปไวมากประกันไม่ต้องโทร
มาแล้วค่ะ เห็นป้ายแล้วนะคะ สามสิบหก กิโลเมตร Sonmarg นะคะ ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ
นิชานวีก็กำลังอธิบายนะคะ ตอนนี้เราก็ขับไปเลียบเคียงไปทางแม่น้ำสินธุนะคะ นี่คือแม่น้ำสินธุที่เราเรียนในตอนเด็กๆนะคะ ชื่อแม่น้ำสินธุนะคะ คุ้นหูมากเลย แม่น้ำสินธุเนี่ยในประเทศอินเดียปากีสถานนะคะ ซึ่งต้นน้ำเนี่ยไหลมาจากปากีสถานเลยนะคะ นี่ค่ะ
อ้าว เห็นป้ายแล้วนะคะ
นี่
Welcome to Sonmarg นะคะ
โซนมาร์กนะคะก็ถึง Sonmarg ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
นะคะ ใกล้จะถึงโรงแรมของเราแล้วนะคะ อืม หิมะขาวทั่วทั้งสองข้างถนนเลย
อารมณ์คือฟินเย็นหนาวสบายมากเลยนะคะ นี่คือวิวที่แถวๆโรงแรมของเรานั่นเองนะคะ ป่าสนพร้อมกับวิวหิมะ แล้วก็บนยอดเขานะคะ ตอนเย็นๆนะพระอาทิตย์ตกบนยอดเขามันมีสีทองอร่าม สวยมากเลยค่ะ ดูแล้วยิ่งฟินนะคะ ฟินฟินฟิน โอ้โห ใช้คำว่าสวยตะโกนจริงๆนะคะเนี่ย
อ่า ขณะนี้ที่เรากำลังจะถึงโรงแรมเนี่ยก็ประมาณบ่าย บ่ายสามบ่ายสี่ได้ไหม
ประมาณนั้นนะคะ ประมาณเย็นแล้วย่ำเย็นนะ
อ่า เกือบเกือบเย็นแล้ว ซึ่งซึ่งขณะนั่งรถเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเย็นขึ้นเรื่อยๆ
อืม และแล้วเราก็ถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นห้องของเราสำหรับคืนนี้นะครับ นี่ แล้วก็นี่ฮะ วิวนี้เลย ฟ้า นอนอยู่บนเตียงนะจ๊ะ
และนี่นะคะก็คือวิวจากด้านหลังห้องเราค่ะ
เปิดหน้าต่างมาปุ๊บก็เห็นวิวหิมาลัยตั้งตระหง่านตระการตาอยู่เลยนะคะ ปกคลุมไปด้วยหิมะอันสวยงาม
สวยจริงๆค่ะทุกคนสวยแบบตะโกนมากๆ
มองไกลๆด้านบนตรงนั้นนะคะ บนเนินเขาก็จะเป็นบริเวณที่จะเล่น snowmobile
นี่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 มีรถ
สกี
tempo ของนักท่องเที่ยวขึ้นไปด้วยนะคะ ก็คือเราก็ลองใช้ สิบห้า Pro Max ของเรานะคะ ซูมเข้าไปนี่ค่ะ มีคนเล่น snowmobile อยู่เลยนะคะ ตอนบ่ายสามบ่ายสี่นะคะ ตอนที่เราไปถึง เดี๋ยวหลังจากที่เราทำภารกิจส่วนตัวเสร็จเราก็ออกไปข้างนอกกันนะคะ ไปชมบรรยากาศเนาะ
เราเดินออกไป โคตรหนาวมากเลยนะคะ เรากำลังเดินออกมาด้านนอกนะคะ ตรงที่ ski resort ด้านนู้นนะ เราก็มาตะลุยกันที่โรงแรม ชื่อโรงแรมว่าอะไรแล้ว โอ้โคตรหนาวมากเลยอะ
ทรังควิว ทรังควิว
ตังควิว
ไม่ใช่ใช่ไหม
ตังควิวอะไร
ทรังควิว
ผู้ชายเดินตามเลยค่ะ เนี่ยค่ะ โรงแรมทังควิว อ่านไม่ออก ไม่รู้ใช่ไหม ทังควิว
เออถ่าย
ด้านหลังนะคะ เนี่ยเป็นโรงแรมที่เราพักคืนนี้ นี่คือความอินเดียนะคะ อะไรก็คือบีบแตรกันไว้ก่อน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็คือแตรเนี่ยต้องบีบกันไว้ก่อนนะ เราเดินออกไปที่โรงแรมอ่า ทางด้านนู้นจะเป็น
คืออะไรวะชูชูอะไรวะตัว
ไม่รู้ชูชูชูไงรองเท้าไง
เออทำไมของตัวเหรอ
โอเค ใช่
อ๋อเขาให้เช่าแน่เลย
โอเค เราก็เดินกันมาถึงจุดนี้นะคะ ก็อากาศเนี่ยหนาวพอสมควร อุ้ยแสงอาทิตย์สวยจังเลยนะอ่ะกลับเข้าที่พักดีกว่านะคะ เพราะว่ารู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ เนื่องจากว่าเราเดินเดินเดินอยู่แล้วเขาก็คือเข้ามาจู่โจมจู่โจม ถามเราเลย เราก็ไม่รู้ว่าเขาพูดว่าอะไร มันน่ากลัวเกินไปนะฮะ โอเค นี่คืออินเดีย สวิตเซอร์แลนด์ แดนอ้อมกอดหิมาลัยไปชมวิวกันก่อนก็แล้วกันโอเค ไปเจนี่ โอ้โห ชอ ไม่ไหวอ่ะ เดินไม่ไหว คนเข้ามาลุมล้อม ลุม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  แต่เขาเขาแต่เขารุมก็คือ เขาไม่ได้เขารุมมาถามมันพอเราบอกว่า no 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 อะไรแบบเนี้ยเขาก็ไปนะ
ที่ไหนอะ
ต้องทำเนี่ยต้องทำเสียงแข็งแล้ว no ไม่ ไม่เอาอะไรแบบเนี้ย เห็นไหม
ที่ตรงนี้น่าจะสวยนะเออ
สวยนะ ถ้าเราเข้าไปในนี้ แล้วเราก็ถ่ายรูปยืนบนหิมะ
เออก็เหมือนยุโรปนะตัว
ใช่ ตรงนั้นก็คือ ตรงนั้นก็คือเดินเข้าไปได้เหมือนกันนั่นตัว
ตรงไหน
ถ้าในเขาไถไป เออ มันทางมันเปล็ดๆไหมอะฮะ
ไปดูเรา
ไม่ไปแล้ว แข่งมาเรื่อยๆนะครับ คนเยอะมากเลย อากาศก็หนาว
आने वाला वक्त है।
Oh yes. Oh. I don't feel safe. Many men come to me and talk.
नहीं क्या यम क्या वन?
Oh. Oh. What your name?
Ijaz.
Ijaz.
Yes.
Handsome. Mm. I like handsome man, but outside it not and try to talk to me. <laughs> Shukriya. Shukriya. เฮ้ย ชุคริย ตัวนั่งนี่ก่อนดีกว่า ฮะ หลังจากที่เราออกกันมาสองคน เราก็ได้สมาชิกมาเพิ่มแล้ว พี่เจอ ทำไมมันหนาวอย่างนี้
มาแล้ว เราต้องมาให้ความอบอุ่นกันใช่ไหม
โอ๊ย
เฮ้ยเนี่ยมันสีทองก็เริ่มมาแล้วเห็นปะ
โอ้โห พี่เจอทำไมมันหนาวอย่างนี้วะเนี่ย
เออนั่นเห็นไหมมัน
มีลมมาเพิ่มด้วยนะเนาะ
มันลมนะบนยอดมันลม
เออ ผู้ชายกลับหมดแล้วอ่ะพี่
ที่ไปไหนวะไปเยอรมันมันขึ้นไปอย่างนี้ที่มัน ยอดเขาอะโอ้โหขึ้นลิฟต์ไปไปตกใจ
โอ้ my god ทำไมมันหนาวอย่างนี้
ฮาบินนั้นหน้าแดงปากแดงแตก
แตกปากแตกป่ะ
เออมันแห้งแล้วมันแตก
เฮ้ยผู้ชายไปหมดเลยจริงๆ โอเค หนูรู้สึกปลอดภัย
เวลาตอนนี้นะคะคือใกล้จะค่ำแล้วนะคะ จะเห็นว่าท้องฟ้าเริ่มมืดนะคะ เราก็ช่วงแรกเราก็คิดว่า อืม ฝนจะตกหรือเปล่านะคะ อืม ดูยอดเขานะคะ มืดมิดมาแล้ว
สิบห้า Pro Max นะคะ ซูมเข้าไปชัดเจนเลยนะคะ ช่วงตอนนี้จำได้ว่าคืออากาศลบห้า ตอนนี้หนาวมากๆ แล้วก็คือบรรยากาศนั่นคือ
ครึ้มๆ
เหมือนกับครึ้มๆจะค่ำหรือฝนตกหรือหิมะตกอะไรสักอย่างนึงนะคะ ดูนะคะบนยอดเขาคือบรรยากาศคือหนาว แต่ว่าพอมาอีกมุมตรงนี้นี่สวยมากเลยนะเนี่ย มีบ้านหรือเป็นโรงแรมรีสอร์ทอะไรตรงเนี้ยด้วย นี่ค่ะพระอาทิตย์ตกท่ามกลางเทือกเขาหิมาลัยเห็นไหมคะ เป็นท้องฟ้าเป็นสีทองอร่ามเลย
แสงสะท้อน
แล้วเราก็เจอนี่ค่ะ
What are What are you doing, sir? อ๋อไม่คุยนะ
อ๋อ เป็น noodle
Noodle Noodle อืม
อ๋อ เดี๋ยวต้องค่ำๆเนี่ย
อ๋อ You sell it sell you sell อ๋อโอเค
เดี๋ยว
โอเค
หอมดีนะ
หอมจังเลยอ่ะ
อืม
so good. อากาศหนาวมาก ลบหนึ่งองศาแล้วตอนนี้ โซนามาร์เก็ตเนี่ย
แล้วเราก็มาเจอแก๊งชายหนุ่มที่เสนอตัวขอมาเป็นช่างภาพให้เราในวันพรุ่งนี้นะคะ
Okay, tomorrow you are my photographer, huh?
มันก็อย่างนั้น
Tomorrow. Promise. มาเจอ Maroon Five นะคะวันนี้ Maroon Five
อันนี้ก็เจอพนักงานโรงแรมนะคะคิดว่าหน้าตาคล้ายอดัมมารูนไฟว์นะคะ
Come come one two
ก็เลยขอถ่ายรูปเก็บไว้สักหน่อยนะคะ
Maroon Five ผักอย่างเดียวนะ
อ่าสำหรับมื้อเย็นนะคะพนักงานเขาก็จะเข้ามาถามว่าเราจะ
Only vegetable, right? Fried vegetable or
กินประเภทไหนนะคะ
raw?
ก็มีอาหารหลากหลายเลยนะคะให้เลือกนะ
Fried vegetable.
Fried chicken and
Yeah, fried chicken, mixed veg,
and
Yes.
and uh, roti.
Ruki?
อ๋อ
Roti with chapati.
Roti?
Yeah,
Oh, roti.
with chapati อ๋อ
uh, chapati, uh, rice,
With chapati. Um, chapati?
จะ
rice, and cheese, uh, paneer. Paneer, you know, cheese.
Cheese. Oh, cheese.
Yeah,
Okay, cheese. Yes, cheese.
อ่า
cheese, but uh, Spinach and cheese, okay?
Yeah.
Spinach and cheese.
Yeah.
Huh? We call that palak paneer.
Ah,
ปลาปานี
Yeah, spinach and cheese.
palapani.
Do you have a curry with roti?
Naan.
อ่ะ roti or naan?
Naan.
Ah, curry, I know that is the dal.
Naan with curry.
Yeah,
Uh,
okay.
Do do you have?
Curry, yes.
eat a lot. You are so kind. <laughs> Give me a lot.
<laughs> Okay, now done. Huh? Fried chicken, curry, uh, chapati, rice, mm, uh, cheese with spinach, And mixed veg.
No rice? No rice?
Only chapati.
Can you show me chapati?
What what is chapati?
Chapati, I don't know what you call
Show me, show me. Chapati, chapati.
it. Uh,
Chapati.
give me phone.
Chapati. So kind. Chapati.
อ๋อ มันก็เป็นแป้ง
Oh, naan.
Huh.
Oh, yeah.
Naan. Actually, it is naan.
Chapati.
เอ่อ which
Okay.
Yeah. In English, we also call it chapati.
we we
<laughs>
อ๋อ
Ah, okay. I like it.
I I I
Great.
I should เอ่อ chapati or rice?
Yeah. Chapati, whatever you want. Chapati, both we will provide.
Or
Chapati and rice also.
อ๋อ
I like chapati.
Okay. Everybody chapati or rice and chapati both?
I don't know.
อ๋อ
I don't know anyone, but for me, chapati.
Uh, we will provide you chapati as well as rice also.
Mm.
Okay?
อ่าโอเค
Okay.
Fine?
Fine. Thank you.
โอเค thank you.
ก็ภาษาอังกฤษของอินเดียนะยังไงก็เป็นภาษาอินเดียนะคะ
ฟัง
ไม่จะเป็นภาษาอังกฤษมาจะสื่อสารกันได้ลงตัว
ใช้เวลาพอสมควรนะคะ ภาษาอังกฤษสไตล์อินเดียนะคะ
และแล้วก็
ได้เวลาอาหารเย็นแล้วนะคะ มื้อนี้ก็เป็นอาหารอินเดียนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะว่ามีอะไรบ้างรสชาติจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เวลาของอาหารเย็นนะคะ คุณเจอ มารีวิวอาหารเซตนี้กันดีกว่าค่ะคุณเจอ คุณเจอคะมีอะไรบ้างคะ
ซ้อมซ้อม
เรามาอยู่กับยูทูบเบอร์น้องใหม่ล่าสุดนะคะ ในจ้องในจ้อง
ในจ้อง ทองแดงแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวลองนะคะ
หลายแบบ
พี่เจอว่าอันเนี้ยรสชาติเป็นยังไง
ดู
ชิมได้อันนี้
เหรอ อันนี้เป็นอะไรไก่
ไก่ค่ะ
นี่มันคือแป้งอะไรนะคะ อีกครั้งหนึ่ง
แป้งโรตี
จัปาตี
อ้าวจัปาตีอ้าว
จัปาติจัปาติ
ไม่ใช่โรตีเหรอ
จัปาติเราก็จะกินกับ นี่
อืม
คุณเจอคะ
ไก่
ค่ะจะไปเลยค่ะคุณเจอ
ไก่
เจอรีวิวนะคะ วันนี้ พบกันที่ช่อง YouTube เดี๋ยวค่อยตั้งชื่อช่องวันหลัง ต่อไปได้แล้วเห็นไหมเราได้
เขาเรียกว่าช่อง
inspiration ใหม่นะคะท่านผู้ชม
เขาบอกว่าช่องในอนาคต
ช่องในอนาคต
เออ
นะ
พี่เจต้องทำช่องแล้วนะ
อืม
อื
อันนี้อร่อย
ม
อร่อยพี่หญิง
เออบอกนี้
เจอสาธิตเลยค่ะคุณเจอ
เราฉีกเบาๆ
ฉีกอย่างประณีตนะคะนี้
อ่าไม่เราคนข้างวัง
โชว์กล้องโชว์กล้องเลยค่ะโชว์กล้องโชว์กล้องแบบนี้
เรา
ได้ชัดๆได้ค่ะอ่าโอเค
เราคนข้างวัง
เอาเลยค่ะ
ขายของ
เราขายของป้ายยากันหน่อย อร่อย
<laughs>
คือไม่ใช่
อร่อย
อร่อยจน
เราก็รับประทานอาหารกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ ซึ่งอาหารส่วนใหญ่ที่นี่นะคะ ก็จะเป็น veg นะคะ ซึ่งมาจาก vegetable นะคะ ก็จะไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ เพราะว่าคนที่นี่จะไม่นิยมกินเนื้อสัตว์กันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทพวกผักผลไม้นะคะ
ดูเหมือนอร่อยจริงๆนะเนี่ย
กินให้อร่อยเนาะ ทำเหมือนอร่อยนะ
และได้มาลองอาหารประเภทไก่ที่นี่นะคะ ซึ่งไก่ที่นี่เวลาประกอบอาหารเนี่ย ก็จะเป็นไก่ที่เลาะกระดูกออกหมด แล้วก็หนัง ซึ่งเป็นของอร่อยของเราเนี่ย ก็จะไม่มีลงมาในเมนูจานเด็ดเลย ก็เป็นไก่ไม่มีกระดูก แล้วก็จะไม่มีหนังด้วยนะคะ
ก็ทำไมดูมัน
ก็ทานกันไปคุยกันไปนะคะ พี่เต๋อก็ได้ไปเปิดประสบการณ์มาในหลายๆประเทศ ก็ได้แชร์ไอเดีย แชร์ประสบการณ์กันมา ก็เรียกได้ว่าเป็นมื้อที่อร่อยและมีความสุขที่สุดเลยนะคะ
ลองหอม หอมว่ามันผัดผักจะมีเครื่องเทศ
โรตีกับผัดผัก
ได้ค่ะ
นี่เหมือนจะเหมือนจะเป็นมังสวิรัตินะเนี่ยค่ะผัดผักโอเค
อืม
เราบ้านเราจะผัดกรอบๆบ้านเขาจะ ทุกอย่างในชอบเว้นเละ
มันอร่อยหรือเรากินได้หมด อร่อยจริงหรือเรากินได้หมด
ๆเอาจริงๆเรา
แต่ว่าน่าจะเป็นประการหลัก เรากินอะไรก็ได้หมด
อันนี้เหมือนผัด ผักขม
ผักขมใช่ไหม
ค่ะผัก น้ำผักขม เอาน้ำไม่เย็น
ไม่เย็นลืมมาลงมาจากรถ
ไม่เป็นไรค่ะเขาเขาเดี๋ยวเขา
ทำแกงอร่อย พี่เต๋อทำแกงอร่อยเหรอ ในเซตนี้หนูชอบอันนี้สุด
อืม
ใช่ใช่แกงนี้อร่อย
กินเลยค่ะกินเลย
อืม
พร้อมกับโรตี
ตอนนี้คุณเจอของเราก็ยกไปหนึ่งชิ้นใหญ่ๆแล้วนะคะ
มันต้องกินตามตัว เป็นโรตี
อ่าเริ่มได้เลยที่พี่จิ๋วเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้
เป็นงานแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอานมลงมาก็จะมี
เดี๋ยวจบคลิปเนี่ย
butter
เปิดช่องแน่นอน
จิ้มนม
โอเคขอไปกินก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะเห็นภาพไม่สวย
เรียกได้ว่า กินกินแบบจริงจังเลย What is it?
Mm-hmm.
What?
Chicken curry.
กะหรี่อ๋อ
Oh,
Chicken curry.
in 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 India.
Indian.
Uh, what is the name?
What do you call in India?
All food.
What do you call this?
India?
This menu?
This name of chicken curry. Indian people too much like this one.
Chicken curry
Chicken curry.
Curry.
And chapati.
Chapati. Mixed veg.
Mixed veg.
Yeah. Just cheese of cottage and uh, Spanish. Palak paneer.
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 This one chicken same.
Chicken. Oh, okay.
This is tofu.
Yeah. This one cheese.
Cheese.
Oh, cheese.
Cheese. Yes.
Okay. He is so kind and give us more. So we will be get fat after this. Thank you so much.
Picture you sending to the mobile.
นะ
Thank you.
สุเคลีย
Shukriya.
ชุเคลีย
Shukriya.
ได้ว่าลืมพูดตอนกิน
ค่ะ
นะอันนี้คืออะไร ขนมหวาน
จำชื่อไม่ได้
คัตมินี
ทำจากข้าว
แคช มินี
made from อ่า made from rice
made from rice แล้วก็มีเนี่ยลูกเกด
ไหนขอซูมดูค่ะ
ซูมมาเลยค่ะ
ลูกเกดแล้วก็ไอ้เม็ดมะม่วง
เม็ดมะม่วงกินไปแล้วค่ะ
กินมา
คืออะไรคะ
แคชมินีเป็นอาหารช่วยย่อย after meal หลังจากที่เรากิน อืมอาอาหารเสร็จ ก็จะเป็นการช่วยย่อยทำมาจากข้าวโอ๊ตนะคะ
แต่นมน้ำตาล
รสชาติก็จะหวานใส่นมน้ำตาล
เป็นของหวานเนอะ
อืม
เป็นของหวานหลังจากมื้ออาหารของเรานะคะ
ดูซูม เดี๋ยวนะซูมดูใกล้ๆ จะ
มันจะมี
เหมือนโจ๊กไหม
ลูกเกดเม็ดมะม่วงหิมพานต์
อันนี้
มาดาม say that again.
This is Kashmiri Firni.
Kashmiri Firni.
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 Yeah, F I R N I.
F I R N I.
R L N I
Yeah, Firni.
Kashmiri Firni.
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 Firni. Yes.
Oh yeah.
<laughs>
Really? Huh? I love Indian food. Thank you. This is so good.
ก็จบไปแล้วนะคะในหนึ่งวันนะคะสำหรับทริปแคชเมียร์ของเราวันนี้ที่ Sonmarg นะคะ ด้วยดินเนอร์สุดพิเศษอาหารอินเดียอร่อยอร่อยกันเลยนะคะ เอาละค่ะ
ไว้เจอกันใหม่ในอี
ในอี
พีถัดไป
พีถัดไป